สวัสดีครับ สวัสดีข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและสาระต่างๆมานำเสนอกันในวันนี้นะครับ วันนี้มีข่าวสารมานำเสนอกัน2เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่จะมีหรือไม่เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็คืบหน้าเงินสวัสดิการทั่วหน้า 1,000 บาทนะครับ ก็มาดูกันเรื่องแรกนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หลังจากที่มีการลงทะเบียนมาในรอบที่แล้วนะครับ ในช่วงยุครัฐบาลก่อนหน้านี้นะครับ ก็เปลี่ยนจากการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรเป็นบัตรการ์ดนะครับ มาเป็นผ่านบัตรประชาชนแทนนะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับสิทธิสวัสดิการต่างๆนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อยนะครับ อย่างเช่นวงเงินค่าเดินทางก็เพิ่มเป็น 750 บาทต่อเดือนนะครับ ขึ้นรถไฟรถทัวร์รถเมล์ในกรุงเทพและต่างจังหวัดได้นะครับ ส่วนกำหนดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ทางรัฐบาลชุดเดิมก็ได้กำหนดไว้ว่าจะให้มีการลงทะเบียนทุกปีนะครับ ลงทะเบียนใหม่ทุกปีนะครับ เนื่องจากว่าคนเก่าที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะครับ ได้ มีฐานะดีขึ้นเลยขีดเส้นความยากจนขึ้นไปแล้วนะครับ และมีผู้ที่มีฐานะยากจนเพิ่มขึ้นมาใหม่ในแต่ละปีเพิ่มขึ้นนะครับ และส่วนหนึ่งก็เป็นผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เสียชีวิตลงไปทำให้มีสิทธิ์จำนวนนี้เพิ่มขึ้นนะครับ จึงต้องมีการกำหนดการให้มีการลงทะเบียนใหม่ทุกปีนะครับ เพื่อที่จะได้ทราบจำนวนผู้ที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่แท้จริงนะครับ และเป็นการคัดกรองผู้ที่จะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะลงทะเบียนใหม่อย่างเข้มงวดขึ้นนะครับ แต่ว่าหลังจากที่มีการเลือกตั้งและก็มีรัฐบาลชุดใหม่ขึ้นมาในปัจจุบันนะครับ ซึ่งรัฐบาลชุดใหม่ก็ได้ชูนโยบายเกี่ยวกับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบันตอนนี้นะครับ จึงทำให้การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นี้นะครับ ก็ยังไม่นำขึ้นมาพิจารณาอย่างใดในตอนนี้นะครับ ซึ่งคนที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมอยู่แล้วก็ยังคงใช้สิทธิ์ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนผู้ที่จะทำการลงทะเบียนใหม่ในรอบใหม่นะครับ ก็ต้องรอกันไปก่อนจนกว่าจะมีนโยบายหรือว่านำเรื่องขึ้นมาหารือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมก็จะนำมาเสนอกันต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเงินสวัสดิการ 1,000 บาทถ้วนหน้านะครับ ที่กระทรวงพม.ได้อยู่ในขั้นตอนของการที่จะนำเข้าสู่ครม.ต่อไปนะครับ ซึ่งก็ได้มีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งเดินทางไปที่สำนักงานพม.นะครับ เพื่อสอบถามความคืบหน้าของโครงการนี้นะครับ ซึ่งนายวราวุฒิศิลปอาชานะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ให้ข่าวหรือว่าให้คำมั่นว่าจะพยายามนำร่างตัวนี้นะครับเข้าสู่ครม.ให้ได้ภายในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรื่องเงิน 1,000 บาททั่วหน้านี้สามารถผ่านคณะรัฐมนตรีออกมาได้จริงๆนะครับ ก็จะสามารถทำการเบิกจ่ายเงินได้ในงบประมาณใหม่คือปีหน้านะครับ ในต้นปี 2568 นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากสำหรับกลุ่มเปราะบางในปัจจุบันนี้นะครับกล่าวคือถ้าเป็นผู้สูงอายุก็จะได้เงินในปัจจุบันอยู่ที่600ถึง 1,000 บาทแบบขั้นบันไดนะครับตามช่วงอายุก็จะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่นะครับนั่นก็คือจะให้เป็น 1,000 บาทถ้วนหน้านะครับตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับส่วนผู้พิการที่ได้800 บาททุกเดือนอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะได้ในอัตราใหม่นั่นก็คือเป็น 1,000 บาททั่วหน้าทุกคนนะครับต่อเดือนนะครับ ส่วนเงินสงเคราะห์เด็กแรกเกิดนะครับที่ปัจจุบันได้อยู่ที่600 บาทนะครับตามเส้นแบ่งเขตความยากจนอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับในรอบใหม่นี้นะครับก็จะได้ทันทีเลย600 บาทนะครับสำหรับเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ6 ขวบนะครับโดยไม่ต้องใช้เกณฑ์เส้นแบ่งความยากจนมาเป็นเกณฑ์ตัวกำหนดในการรับสิทธิ์เงินสวัสดิการสำหรับเด็กแรกเกิดอีกต่อไปนะครับก็จะได้เงินทันทีตั้งแต่600 บาทนะครับตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ6 ขวบนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีและมีประโยชน์มากนะครับสำหรับโครงการเงินสวัสดิการทั่วหน้า 1,000 บาทนะครับซึ่งถ้าสามารถผ่านการพิจารณาของครม.ออกมาได้นะครับก็ต้องดูต่อไปว่าสามารถนำเข้าครม.ได้ภายในเดือนมิถุนายนตามที่กล่าวมาหรือไม่และจะผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีออกมาหรือไม่นะครับซึ่งถ้ามีความคืบหน้าก็จะมานำเสนอให้ทราบกันต่อไปนะครับสำหรับสาระประโยชน์ที่จะนำเสนอกันในวันนี้นะครับถ้าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับสวัสดีครับ